สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อมดการเงินเสกอิสรภาพนะครับ วันนี้เราเข้าสู่ Forex Basic นะ อี พี ที่สองนะ อี พี ที่สองนะครับ ก็ จะมาเล่าให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับการออกออเดอร์นะในระบบแพลตฟอร์มในการเทรด Forex นะว่ามันมีการใช้แพลตฟอร์มอะไรบ้าง มีการออกออเดอร์แบบไหนบ้างนะฮะ การเข้าออเดอร์ การออกออเดอร์ breakout false break อะไรอย่างนี้นะครับ แบบคร่าวๆแบบคร่าวๆ เพราะว่าเดี๋ยวตัวที่ลงรายละเอียดเนี่ยเราจะทำเป็นเหมือนแบบเป็น อี พี ถัดไปให้ทุกคนฝากกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ <coughs> แนะนำเว็บไซต์นะหรือว่าแหล่งในการเรียนรู้ในการเทรด Forex นะครับ เว็บไซต์ในการเทรด Forex เนี่ยจริงๆมีเยอะ แล้วก็หลังๆเองเนี่ยมันก็มีสถาบันนะเออในการแบบสอนเทรด Forex มีทั้งแบบเสียตังค์แล้วก็แบบฟรีนะแล้วก็มันก็จะมีทั้งแบบทั้งขั้นพื้นฐานขั้นกลางอะไรเงี้ยนะทีนี้อย่างของเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ ของเราอาจจะเป็นศูนย์อยู่ที่อโศกนะฮะแล้วก็ สามารถมาเรียนได้นะครับ โดยที่นี่ทักเข้ามาที่นี่นะฮะเนี่ยมาที่ไลน์เนี่ยไลน์แอดนี้นะครับแอดสามเจ็ดสอง เอ็น บี วี คิว แซด เป็นตัวเล็กนะครับ เป็นตัวเล็กนะฮะหรือว่าจะทักผ่าน Facebook ก็ได้บอกว่าต้องการเข้าเรียนฟรีต้องการเปิดพอร์ตอะไรอย่างงี้นะครับอ่า ก็จะติดต่อกลับไปนะอ่ะทีนี้เว็บไซต์ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือแนะนำเป็นตัว Trading View Trading View เนี่ยใช้ในการวิเคราะห์กราฟนะครับ Trading View เองเนี่ยคือมันจะมีฟังก์ชันค่อนข้างดีแล้วก็หลากหลายนะ ส่วนตัวผมนี่คือแบบชอบมาก เพราะว่าคือมันดูสวยมันดูง่ายมันก็ดูแบบโอเคนะครับก็ให้แนะนำทุกคนให้ไปลองใช้ก็เข้าไปนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดดิ้งวิว ดอท คอม นั่นแหละ อันที่สองเนี่ยไม่มีไม่ได้ก็คือ Forex Factory Forex Factory เนี่ยมันเอาไว้ดูข่าวสารดูข่าวกล่องแดง นะเดี๋ยวก็จะมี อี พี แยกนะฮะเรื่องของการดู Forex Factory ข่าวกล่องแดงเนี่ยก็คือเป็นข่าวที่เหมือนข่าวมันแรงใช่ไหมครับ มันจะมีผลต่อกราฟกราฟจะขึ้นจะลงเนี่ยมาจากข่าวตัวนี้เลยนะก็คือจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ อันที่สามคือ Baby Pip นะก็รวมข่าวสารทางการเงิน แล้วก็มีเหมือนแบบ Quick Test ให้เราทดสอบความเข้าใจในการเทรด Forex อันนี้ก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อันที่สี่คือ Cut Forex อันที่ห้าคือ Finviz เดี๋ยวอันนี้พาไปดู หน้าตานะครับ อ่า อันนี้คือ Trading View Trading View นี่ก็นี่มาตรงนี้นะฮะของ Trading View <coughs> อ่า นี่ตรงนี้นะครับ นี่เลย เนี่ย มันก็ จะมี ตรงเนี้ยจะเป็นตัวใส่ ว่าเราแบบจะเทรดอะไรมันไม่ใช่มีเฉพาะของ Forex นะฮะ พวกหุ้นตัวตัวย่อชื่อหุ้นต่างๆเงี้ยก็มีแล้วก็แบบพวก dollar index อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปก็ไปลองเล่นดูนะ ใช้ง่าย แล้วก็มี indicator เนี่ยให้ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย อืมนะ ก็ดูดูไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Forex Factory Forex Factory ก็จะคือเนี่ยมันจะมีข่าวข่าวนี้สำคัญอย่างเช่นตรงเนี้ยข่าวกล่องแดง เนี่ย Core ซี พี ไอ เดี๋ยวก็จะได้แบบเรียนนะครับว่ามันจะมีข่าวแบบ พี เอ็ม ไอ Core ซี พี ไอ Non Farm Payroll ดังๆเลยในของ Forex เนี่ย คือถ้าเรารู้นี่คือมันเป็นเรื่องของ ขาดทุนกำไรยับยับนะขาดทุนกำไรยับยับเลยนะ ก็ Forex Factory อันนี้สำคัญนะฮะ อ่า แล้วก็ Finviz Finviz นี่เอาไว้ดูการแข็งอ่อนของคู่เงินอย่างเช่นเนี่ยตัวสีเขียวเนี่ย อันนี้คือแข็ง แข็งนะฮะ ก็คือคู่ ยู เอส ดี ยูฟรังเนาะเขาจะเรียกว่าคู่ยูฟรังนะ Crucial Oil น้ำมันก็แข็งค่าขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คร่าวๆทุกคนแบบลองไปศึกษาเองดูก็ได้นะครับ อันที่สองแพลตฟอร์ม คือการเทรด Forex เนี่ยเราไม่ได้เทรดผ่านตัวโบรกเกอร์หรืออะไรนะ มันจะมีแพลตฟอร์มในการเทรดโดยตรงนะครับ ก็มันจะมีดังๆก็มี เมตา โฟร์ เนาะหรือ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที สี่ นี่แหละ หรือว่า เอ็ม ที ห้า เมตา ไฟว์ อีกอันหนึ่งก็คือ C-Trader นะฮะ ผมก็ทดลองใช้หมดแล้ว อันจริงมันก็แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ว่าอย่างของ C-Trader เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันอะไรแบบล้ำๆใช้ง่ายหน่อยนะครับ อ่า นะ อ่า นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย ไปโหลดใน Google Google เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่ Google ตัว Play Store อะครับ อ่า พิมพ์ตามชื่อนี้เลย เอ็ม ที โฟร์ อ่า เอ็ม ที โฟร์ นะ เอ็ม ที ไฟว์ แล้วก็ C-Trader โลโก้มันก็ประมาณเนี้ยครับ อันเนี้ยเราสามารถไปโหลดมาได้เลยนะฮะ แล้วมันก็จะมีตัวพอร์ต demo demo คือ ไม่ใช่พอร์ตที่ <coughs> ไม่ใช่พอร์ตที่แบบเป็นเงินจริงอะ่ะ เป็นพอร์ตไว้สำหรับทดลอง แล้วพอเราเก่งแล้วเนี่ย เราค่อยใช้พอร์ตจริงก็ได้นะครับ อ่า อันนี้คือโบรกเกอร์ โบรกเกอร์เนี่ย เอ่อสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะต้องเลือกโบรกเกอร์กันจริงจังนะ เพราะว่ามันไว้ใจไม่ได้นะครับ แต่สมัยเนี้ยคือมันโอเคกันหมดทุกที่แล้วแหละนะ มันได้มาตรฐานนะ ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ เราของเราเองเราก็มีโบรกเกอร์นะ คือฝากง่ายถอนง่ายโบรกเกอร์ดูแลดีแจกของตลอดเวลานะ ผมปลื้มมากเลยแต่ละโบรกเกอร์มันมีความโอเคไม่โอเคแบบแตกต่างกัน อย่างของเราเราอยู่โบรกเกอร์นี้มาเนี่ยคือแบบไว้ใจสบายใจถอนเงินเร็วฝากเงินเร็วนะครับ อืมทันใจแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของโบรกเกอร์นะ เป็นตัวโลโก้นะครับ อ่า พูดถึง หลักๆเลยการเทรด Forex เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการออกออเดอร์นะฮะเวลา เราเห็นเป็นเทรนขาขึ้น เราเรียกว่า order buy นะฮะ order buy เนาะอันนี้ฝึกภาษาไปนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะ order buy นะเป็นเทรนขาขึ้นก็กราฟมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ sell เมื่อเห็นเป็นเทรนขาลงนะครับทีนี้การออกออเดอร์เองเนี่ยมันมี buy sell ก็จริงแต่ว่ามันจะมีเป็นรายละเอียดปลีกย่อยคืออย่างนี้นะครับคำสั่งในการออกออกออเดอร์นอกเหนือจาก buy buy sell ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นเขาเรียกว่า buy limit นะ buy limit sell stop เดี๋ยวจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวแบ่งครึ่งก่อนอย่างนี้เลย พูดถึง buy เนี่ย